ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องมังกรชิริววันนี้เราอยู่กับเกม One Punch Man ก็ในวันนี้นะ
俺は強者しか認めねえ。
ผมก็จะมาทำคอนเทนต์นี่ทีมไม่มีคอนะครับ
俺は強者。
ผมก็จะเอา หกตัวนี้มาเลยนะเป็นระดับ SR แล้วก็ SSR ตัวนึงก็คือ Atomic นะครับ เราก็จะหาคนที่พลังเท่ากับผมผมพลัง300,000นะครับก็จะหาอันนี้ไม่ใช่ ID หลัก นะครับ เพราะว่า ID หลักผมเนี่ยพลังเป็นล้านเลยนะล้านที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ โอเคก็มาหากันนะเฮ้ยคนนี้พลัง490,000ใกล้เคียงกับผมอยู่นะแต่ผมจะหาคนพลัง300,000นี่ไงเจอแล้ว300,000เป๊ะๆกดข้อท้าสู้ไปเลยผมไม่รู้นะว่าทีมที่ไม่มีคอจะชนะพลัง300,000ได้ไหมเนี่ย ผมว่าไม่ได้ ผมว่าชนะไม่ได้หรอกนะเพราะว่า มันไม่มีคออะแม้แต่พลังเท่ากันแต่ว่ายังไงเขาก็ชนะเพราะว่าผมมัน ทีมไม่มีคอนะ แต่ก็ไม่รู้นะอะตอมิกมันแรงมากเลยสำหรับตัวนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเผื่อโหดนะโอเคตีธรรมดาไปโอ้อะตอมิกเขาปาดมาโหดไหมเดี๋ยวดูดิถ้าถึงแสนคือโหดนะ อะตอมิกคลิซึม ประมาณ
消えてなくなれ。
900,000เอ๊ะไม่ใช่ประมาณ98,000นะ ดูอะตอมิกผมดีกว่า damage เท่าไหร่อะตอมิกกริป กูม400,000โอ้โหห่างกันโคตรเยอะดูทีมเขาสร้างหมดเลย ดูผมจะชนะ แล้วดูดาร์กชายผมยังมีไม่ย่อท้ออยู่นะก็ยังจะชนะได้อยู่นิดนึง เขาหมัดฮุกกลับมา เขาก็ตีธรรมดากลับมาโอ้โหดาร์กชายผมอึดมากเลยนะแต่ว่าโดนโจเซ่ตีมันก็น่าจะตายแล้วมั้ง เหือ อะตอมิกคริซึมฟึบ ทุกคนถามว่าทำไมผมไม่เล่นเซิร์ฟนี้มาหรือก็เพราะว่าน้องผมอ่ะอยากให้ผมไปเล่นเซิร์ฟเดียวกับน้องเพราะว่าน้องผมมาเล่นเซิร์ฟเดียวกับผมอันนี้ไม่ทันเพราะเขาปิดเซิร์ฟก่อนไง โอเคก็ให้น้องมายากล อัมติโอเคแล้วตอนก็ตามปาดตอกตายไปคือน้องผมเขาอยากเล่นกับผมใช่ไหม แล้วผมก็ต้องไปเล่นเซิร์ฟใหม่กับน้องไงดีมันไม่ใช่เซิร์ฟใหม่มันคือ ผมคุยกันนานแล้วแหละไอ้เซิร์ฟ446นั่นแหละ
俺は強者。
คือมีคนอยากให้ผมไปเล่นด้วยผมก็ไปเล่นด้วยนะ แต่เขาก็พลังไม่ค่อยโหดนะเขาเป็นสายฟรีไงแต่ผมมาก็เป็นสายฟรีเหมือนกันแต่ผมขยันเล่นทุกวันไงแต่เขาอะไม่ค่อยเล่นไงเขามาดูช่องผมตลอดนะ เดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะมาหาดูว่าอัพอะไรได้บ้างโอเคอัพไปมีอะไรก็อัพให้หมดอัดใส่อัดสุดนะครับ
俺はあなたの意見が聞きたいな。
โอเค ดาร์กชายด้วยดาร์กชายไม่ต้องอัพหรอก
あなた不快だか。正義の自転車乗り、
โอ้โห
無面ライダー参上。
มูเมงผมเอามา boost damage ให้กับเจ้าอาตอมิกเฉยๆนะครับ
俺は強者しか認めねえ。
ไม่ได้เอาใส่ทีมหลักสักหน่อย
あなたの
これで
แต่ตัวเกมมันก็ให้ผมเอาใส่ทีมหลักไม่รู้เพราะอะไรเลยครับโอเคพลังตอนนี้ก็เพิ่มมา 420,000 แล้วนะ
正義の自転車乗り、無面ライダー参上。あなたの意見が聞きたいな。
อัพเครื่องประดับเสื้อดีกว่าป้าพลังเครื่องขึ้นมา36
あなた不快だから。
ID นี่มันแบบผมไม่ค่อยเล่นนานนะครับ
俺は正義の自転車乗り。
อันดับพลังผมก็จะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่แต่จะดูแล้วเป็นพันเลยแหละแบบไม่ติด top เลยอ่ะ สู้กับคนที่พลังเมื่อกี้ดีกว่า490,000อะครับ โอ้ยนี่ไม่เอาเออนี่แหละ490,000คนนี้แหละ เขาแบบ เขาก็พลังผมไอดีหลังผมพลัง โอเคครับก็เริ่มเลยนะครับฝั่งผมก็ได้เปิดก่อนด้วย Justice Clash ใส่
ジャスティス
อาตอมเอ้าผมลืมเอาอะตอมิก
記憶玉金。
โอ้โหลืมแบบอันนี้คือผิดพลาดมากๆเลยนะอันนี้คือผิดพลาดมากๆแล้วก็พายุนรกเขาปาบุคคลค่าสุดยอดด้วย ก็คืออะตอมิกเนี่ยผมต้องเอามา ไว้ข้างหลังไงแล้วอะไรเนี่ยผมเอามามันอยู่ข้างหน้าได้ไงเนี่ย งงมากเลยนะโอเคก็แทงท็อปโอบลักนะครับโคตรแรง100,000โอ้โหทุกคนบอกว่ามันไม่แรงอะแต่ว่าเซิร์ฟนี้มันนี้นะเซิร์ฟนี้มันก็นี่แหละ damage มันกากนี่ก็อะตอมิกพลิซัมโอ้โห500,000โอ้โห ขนาดพลังอะตอมิก100,000แต่ว่า ulti เนี่ยโอ้โหมากกว่าพลังตัวเองต้องเท่าหนึ่งเลยนะอะตอมิกเฮ้ย แล้วก็ Justice Clash อะตอมิกตานี้ผมว่าผมน่าจะแพ้นะต้องกดยอมแพ้ไปภายในที่สุด นะครับ โอเค แล้วก็จะไปจัดทีมใหม่นะเราต้องเอาเจ้าอะตอมิกเนี่ยไว้ด้านหลังนะนี่ต้องประมาณนี้แล้วก็มูเมงไรเดอร์อยู่ข้างหน้านะแล้วก็ราชาทะเลอยู่ข้างหน้ามูเมงไรเดอร์อยู่ตรง เอ้ยเอาฟูบุกิ เพราะว่ามูเมงไรเดอร์เดี๋ยวมันเป็นตัวสำคัญนะมันต้อง boost damage ให้กับเพื่อนเรานะ มันจะได้โหดๆนะครับผมถ้ามูเมงไรเดอร์ตายเดี๋ยวคือจบเลยนะเพราะอะตอมิกผมจะไม่ได้ออกไงมันจะไม่มีเพิ่มความเร็วเพิ่มโจมตี boost damage อะไรประมาณนี้นะ โอเคก็เริ่มมาแล้วนะครับ Justice Cat ครับผมก็ได้เปิดก่อนนะครับใส่ Atomic Prism ของผมนะแต่ว่าความเร็วมันไม่พอคือ เจ้ามูเมงไรเดอร์ผมมันไม่ค่อยโหดนะ boost damage ก็ boost กากๆนะ boost แบบ boost ความเร็วไม่ขึ้นเลยอ่ะเนี่ยแหละคือสาเหตุที่ผมแพ้ทีม พลังน้อยกว่านะโอ้ยอย่าบอกนะว่าตอนนี้ก็แทงท็อปโอบลัสกลับมาแต่ว่าราชาเทรดึกผมยังทนได้อยู่ แล้วก็มาฮุกอาชูล่า ต่อยหน้า อะตอมิกคริส ฟันหน้าป้าบ500,000ทำไมไม่600,000ไปเลยวะ แล้วก็นี่กาสนาใส่จักรพรรดิเด็กแล้วกันนะน่าจะถูกต้องที่สุดเลย ครับผมจะกดใส่จักรพรรดิเด็กโอเคจักรพรรดิเด็กบุกบุก บุก100,000เป๊ะๆนะครับ แล้วก็ชิงใส่ดวงไปตอนนี้น่าจะแพ้แต่ถ้าอะตอมิกทนไหวน่าจะได้ไปอีกรอบนึงอย่าเพิ่งตายอะตอมิก พายุนรกมาแล้วปาบ อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายถ้าซุปเปอร์ชาแทงได้เนี่ยจะดีมากเลย ทำไมไม่แทงก่อนวะซุปเปอร์ชาย โอ้โหถ้าแทงได้เมื่อกี้น่าจะปาดหมดทีมแน่นอนเลยนะ ความหลังแล้วก็ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวผู้ชมก่อนเช่นลืมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย